เรามาดู เรามาเข้าสวนน้องโอมมาขุด จิโป่มครับจิโป่มอันนี้รูจิโป่มนะครับ มันจะลึกขนาดไหนเรามาดูกัน อ้าวอ้าวรูนอกด้วย รูนอกด้วยรูนอกด้วย ถ้ารูในโดนลาก อืม ถ้ารูไม่โดนปิดนี่ครับอย่าไปขุดเด็ดขาดงั้น เพราะว่าตะขาบ เราดูอ่ะจะลึกขนาดไหนแน่โอ้โห ไม่ใช่หยอกเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ใช่หยอกเหมือนกันนะน่ะ ดูนี้ก็ไม่หยอก นี่ครับ นี่นี่นี่ แอะเห็นละเห็นละเกือบเกือบ นี่นี่นี่หัวมันเนี่ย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  เนี่ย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  นี่ครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นตัวเมียเนี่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 ย ขนาดนี้ครับ เกือบโอ้โห พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ ส่วนใหญ่ก็เยอะครับแถวนี้เยอะ ตอนคืนนี้ส่องแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ทันหรอก หนีหมด พอได้อยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน พอได้เยอะไหม